เมื่อโลกนี้มีคนทั้งหลายประเภท บางคนก็เอาแต่หมกมุ่น อยู่การดูคน22คน ไล่เตะลูกกลมๆ บางคน ก็เสียเวลา ไปกับการแต่งตัว บ้าๆ เดินตามห้าง ตามศูนย์การค้า ส่วนบางคนนะ ก็ยอมพลีกายถวายชีวิตไปกับการเล่นเกม มันคงไม่แปลกอะไรหรอก ถ้าผมจะมีงานอดิเรก เป็นการทดลองเรื่องอาถรรพ์ ลองคิดดูดิ เรื่องอาถรรพ์นะมันมีมาตั้งแต่ ไหนแต่ไรแล้ว มาก่อนวิทยาศาสตร์ซะอีก และที่มันอยู่ถึงปัจจุบันเนี่ย มันก็ต้องเจ๋งพอตัว ใช่ไหม แต่สำหรับใครที่ยังไม่เคยเจอ ก็ไม่ได้หมายความว่ามันไม่มีนะ ถ้าไม่เชื่อ จะลองมาอยู่กับผมดูไหม จริงๆนะ ผมไม่ชวนใครง่ายๆหรอก แต่ช่วงเนี้ย <laughs> ผมกำลังอารมณ์ดีสุดๆ เพราะผมเจอของเล่นใหม่สิ เด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ดูธรรมดา แต่ในเมื่อมันเป็นของเล่นของผม มันต้องไม่ธรรมดาอยู่แล้ว เธอมีสิ่งที่เรียกว่า ยานอาถรรพ์ ไอ้สิ่งที่ว่าเนี่ย ยานอาถรรพ์ มันสามารถดึงดูดเรื่องราวแปลกๆมาที่ตัวเธอได้ เป็นไงอะ อยากจะลองมาอยู่กับผมดูหรือยัง และนั่นก็หมายความว่า ตราบเท่าที่ยังมีของเล่นชิ้นเนี้ย ผมก็จะได้เล่นสนุก อยู่กับมันยาวเป็นปีเลยแหละ
ว่าไง
ว่าไงอะ อยากมาอยู่กับผมดูหรือยัง